โชว์ต่อไป จะเป็นความผิดหวังในอีกมุมหนึ่ง ของลูกผู้หญิงคนนี้ครับเธอเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสารวิทยา หลิน V7 กับเพลงน้ำเต็มแก้วครับ
วันวันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเทเติมลงไป มีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลยท้อ จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกั้นหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจทีนะเธอ รับหน่อยรู้หน่อยความรักจากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าจะหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าจะหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
ฟังคอมเมนต์นะครับเชิญคุณตาตาครับ
สวัสดีจ้าน้องหลิน ตกใจไหมคะเจอเพื่อน <laughs> เจอพี่เต้ด้วยนะ <laughs> เจอพี่เต้หรือเปล่าเลยเพี้ยนมากขนาดนี้ลูก <laughs> เอ่อหลินครับ เพลงนี้เนี่ย พี่เข้าใจว่ามันมันต้องใช้อารมณ์มากกันนะคะ แต่เมื่อกี้นี่หนูร้องเพลงเพี้ยนมากพอสมควรนะคะ เวลาที่เราร้องเพลงแล้วเราต้องใส่อารมณ์มากขนาดนี้หลินจะต้องพยายามควบคุมเสียงตัวเองให้ได้นะคะ แล้วโดยเฉพาะเวลาที่เป็นเพลงที่ดนตรีค่อนข้างดังขนาดนี้เราต้องใช้อารมณ์มากขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นพี่ฝากไปนิดนึงนะคะ เวลาที่เราร้องเพลงที่ต้องใช้ เนี่ยอารมณ์มากแล้วก็ดนตรีดังๆมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องแก้ไขให้ได้ เพราะเวลาเราเป็นนักร้องในวันหนึ่ง หรือเป็นศิลปินในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเจออะไรอย่างนี้นะอย่างแน่นอนนะคะฉะนั้นพี่ฝากไว้ แต่วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ สวยค่ะ เก่งค่ะ
แนวครับ
สวัสดีครับหลิน ก็ วันนี้พี่รู้สึกว่าเสียงอั้นๆนะครับไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนเสียงมันจะติดอยู่แถวๆนี้ฮะแถวๆคอเออมันอมๆเก้าเก้าอะไรเงี้ยเสียงมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยอันนี้คือพี่อาจจะทำทุเรศไปหน่อยนะครับแต่ว่า พี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะรู้หรือว่าสบายกว่านี้พี่มีความรู้สึกว่าการออกเสียงเรามันมันเหมือนมันลำบากมากมันทำให้ลงเสียงต่ำได้ไม่ดีวันนี้ลงเสียงต่ำได้ไม่ดีเลยแล้วโดยเฉพาะเวลาที่เราจะต้อง express เอาแสดงอารมณ์ออกมาให้มากๆเนี่ยมันยิ่งทำให้เพี้ยนอ่ะ เออมันมันเป็นอย่างนั้นนะครับลองลองไปปรับปรุงดูลองปรึกษาครู voice ดูว่าทำยังไงเสียงเรามันจะแบบ ปลดหรือคลายมากกว่านี้นะครับขอบคุณครับ
ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับน้องหลินครับ พี่ว่านะครับวันนี้เนี่ยเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เลยอาทิตย์นี้แบบว่าค่อนข้างโปรเจกต์เสียงเนี่ยไม่ดีในเรื่องของการเสียงร้องนะครับเรื่องท่าทางเรายังสง่าเรามีบุคลิกที่ดีเราถ่ายทอดอารมณ์ได้ดูดีนะครับแต่ว่าเสียงใหญ่ เปิดคอห่อลิ้น แล้วก็เสียงเวลาเราเปิดคอมากๆลงต่ำไม่ได้หรอกรับรองได้เลยเพราะว่ามันมันบานนะครับเราต้องพยายามให้ให้กล่องเสียงมันเล็กหน่อยเพื่อจะได้ control เสียงได้อยู่นะครับอันนี้เป็นมาจากความเคยชินนะครับเพราะว่าเราเราคงจะติดมาแล้วก็นักร้องหลายๆคนร้องแบบนี้โดยเข้าใจผิดคิดว่าการร้องเสียงใหญ่แล้วเนี่ยมีพลังมี power แล้วก็สามารถจะแหวกดนตรีได้จริงๆแหวกไม่ได้เสียงที่เล็กเสียงที่คมเนี่ยจะแหวกได้มากกว่าตัวนี้ต้องไปพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินนะครับให้เข้ากับเสียงพูดของเราอันเนี้ยเราลองศึกษาเสียงพูดของเราก่อนถ้าเราพูดได้คมเนี่ยเสียงตรงนี้ทำให้ได้ใกล้เคียงเสียงพูดมากที่สุดจะดีเองนะครับขาดตรงนี้แหละนะโชคดีค่ะ
หลิน V เจ็ด ครับ